สวัสดีครับ ผมบิดสันแน็คนะครับมีปลาสมาเก็บขวด อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณ อันนี้เป็นหมา ตรงนี้ไม่หมา อันนี้คือหมาผมสม หมาผมตัวเดียวนะครับสม วันนี้ผมมาดูหมานะครับสม ผมคิดถึงหมาตัวเก่ามากสม วันนี้พาสมมาเก็บขวด อี พี หนึ่งร้อย เก้าสิบสองกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ถนน นาบริเวณบ้านขอนแก่นนะครับสม นะครับ งูไกลๆนึกว่าเป็นหนองเสือกสมเป็นหนองเสือกนะ นี่ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะสมมาถ่ายที่นี่บ้างนะสม มาถ่ายบ้านตัวเองบ้างสมไม่ได้ถ่าย ตัวนี้ไม่ได้ถ่ายนานแล้วสม ผมไม่เคยได้ถ่ายตรงนี้สม ไม่รู้ว่าตรงนี้จะมีขวดไหมผมเดินมาผมเจอหลายใบอยู่นะครับ น่าจะมีอยู่นะครับ เพราะว่าที่นี้ผมก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะครับ บริเวณนี้ก็จะมีขวดนะครับ ขวดเยอะมากเลย ผมต้องมาเจอขวดนม ใต้นู้นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นขวดนมใครนะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมต้องมาเจอหนึ่งใบ แล้วผมต้องมาเจอขวดหนึ่งใบครับ แต่มันน่าจะดูเก่ามากแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นขวดนมใคร ผมเคยจำได้อยู่ว่า สมัยผมเป็นเด็กนะผมเคย เพื่อนๆเคยพาผมมาเอาฟางที่นี่นะครับ ผมเคย มาเดินเล่นกับเพื่อนนะครับหลายๆคน นี่นะผมจะมาเจอต้น ชนิดหนึ่งนะครับ เหมือนเป็นต้นส้มเสี้ยวเลย นะครับสม เหมือนเป็นต้นส้มเสี้ยวเลย นะครับสม ด้านบนนะ เหมือนเป็นคล้ายๆต้นส้มเสี้ยวเลย ผมจะเด็ดมันมา สักใบหนึ่ง นะครับทุกท่าน มันคือใบส้มเสี้ยวหรือว่าใบอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับสม เดี๋ยวจะลองชิมดู นะครับสม อืม มันก็คือใบส้มเสี้ยวนะครับมันมีรสชาติที่เปรี้ยวมากเลย นะครับ เอาไปกินกับพริกเกลือก็ได้นะสม ดูด้านบนนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นสัตว์หรือเปล่า นะครับอันนี้ก็คือใบส้มเสี้ยวนะครับสม เป็น ใบชนิดหนึ่งที่มีรสชาติที่เปรี้ยวมากเลย คล้ายพวก ใบคล้ายพวกผลไม้เลย นะครับแต่ว่ามีรสชาติเปรี้ยวมากเลย ได้กลิ่นเหม็นเน่าๆนะครับ รสชาติมันจะเปรี้ยวๆแล้วก็ ขมๆนิดๆนะสม ไม่ขมมากนะสมขมนิดๆนะ แต่ มันดูมีประโยชน์ดีนะครับ ผมนึกว่าจะขวดนะครับผม น่าจะเป็นขวดสมัยแต่เก่านะครับผม แต่ปัจจุบันนี้ยังเห็นไซส์อยู่ ยังเห็นเขากินเยอะนะครับผม ใบส้มเสี้ยวเยอะมากครับ มันก็คือใบส้มเสี้ยวนี่เอง นะครับ เปรี้ยวๆแล้วก็ขมๆนี่นิดๆนะผม คนสมัยโบราณเขาไปต้มใส่กับ อมปลาเนาะแกงปลาพวกนั้นมันก็จะมีรสชาติ เอาไปแทนใบ เอาไปแทนใบนั้นเนาะ ใบมะขามนะครับใบมะขามอ่อนก็ได้นะครับผม หรือว่าไปแทนพวก มะนาวก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือต้น จะเป็นต้นเล็บแมวนะครับอันนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ อันนี้ก็คือต้นมะกอกนะครับไม่ใช่ต้นเล็บแมวนะ เล็บแมวก็จะเป็นใบเล็กๆกว่านี้อีกนะครับอันนี้ก็คือต้นมะกอกนะครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะถ่ายได้ กี่นาทีนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์ผมมันเต็มแล้วนะครับไม่รู้จะถ่ายกี่พี ตรงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายนะเพราะก็ อันนี้เป็นนา